gograph Journey
เล่าทุกเรื่องที่เราเจอมา
วันนี้ค่ะอยากจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องเกี่ยวกับทัวร์แปลกๆแบบนี้ก็มีด้วยเหรอคะ
อ่ะ ในโลกนี้ใช่ไหมเออ
ในโลกนี้ค่ะใช่
โอเค
ทัวร์อวกาศหรือทัวร์ใต้น้ำ
ทัวร์อวกาศ
ทัวร์อวกาศเหมือนกันค่ะ
ทัวร์อวกาศเนี่ยเราเลือกอันนี้เพราะว่ามันมีจริงๆคือทุกวันนี้แบบจะเรียกอะไรมันมีแบรนด์ที่ทุกคนรู้จัก SpaceX หรือ Amazon พยายามทำ Elon Musk ทำอยู่
เออ กูเห็นเออเออเออ ก็ของไอ้นั่นไง อีลอนมัสไง
แต่ค่าตั๋วแพงมากถามว่าถ้าให้เลือกได้ใต้น้ำกับอวกาศเราไปอวกาศอยู่แล้ว
SpaceX แน่นอนถ้าได้มีใครสปอนเซอร์ให้ไปฟรีมึงรู้เปล่าว่าเท่าไหร่
เป็นพันล้าน
หนึ่งพันแปดร้อยล้าน
แล้วทำไมถึงไม่เลือกทัวร์ใต้น้ำ
<laughs> กลัวค่ะล่าสุดมันเพิ่งมีข่าวแบบระบงระเบิดแบบปึ้งอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับน้ำด้วยล่าสุดหลังๆอ่ะก็เลยรู้สึกแบบเออไปอวกาศดีกว่าดูแบบว้าวซ่ากว่า
เออ อืม อ๋อ อ่ะ
ทัวร์บ้านผีเฮี้ยนหรือทัวร์เกาะร้าง
ทัวร์เกาะร้าง
เราอยากไปบ้านผีเฮี้ยนมากกว่า
ทัวร์เกาะร้างคือเกาะร้างเนี่ยมันมีอันที่เรา search ๆมาคือมันมีเกาะร้างที่ญี่ปุ่นชื่อฮาชิมะมั้งแล้วตอนนั้นเราเกือบเคยกันไปแล้วเกือบพาเพื่อนไปด้วยเพราะว่าชอบชอบความแบบเกาะร้างมันมีประวัติศาสตร์อะมันแบบมีที่มาที่ไปว่าทำไมอีเกาะนี้มันถึงร้างมันเหมือนเข้าไปทัวร์แต่ก็มีได้
อืม อืม เออ
feel หลอนๆด้วยแต่บ้านผีเฮี้ยนไม่ไหวกลัว
อืม คือในบ้านผีเฮี้ยนอันที่เราเห็นนะคือมันก็เป็นแบบคือมันเป็นความผีเฮี้ยนแบบฝรั่งอะคือไทยไม่รู้นะส่วนตัวเรารู้สึกว่าแบบผีเฮี้ยนไทยกับผีเฮี้ยนฝรั่งอะยังของฝรั่งมันไม่ค่อยน่ากลัว
อืม เออ โอ้ มันน่ากลัวได้กว่าใช่
แล้วมันก็ดูแบบว่าเป็นการเที่ยวแบบ day trip ทัวร์ที่มันเหมือนมีอรรถรสแทนที่แบบมึงจะรู้ประวัติศาสตร์เฉยๆมันมีแบบหุ้ยแอบกลัวอันนี้อุ้ยตรงนี้มีเรื่องเล่าอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมันดูน่าสนใจกว่าสำหรับเรา
อืม อ่ะ อ่า อ่า อ่ะอันนี้เลือกไม่เหมือนกัน
ทัวร์โรงแรมน้ำแข็งหรือทัวร์ร้านอาหารหุ่นยนต์
น้ำแข็งค่ะ
โรงแรมน้ำแข็งเหมือนกัน
เออเหมือนกัน
คือโรงแรมน้ำแข็งเนี่ยเราก็ไปอ่านมาเหมือนเดิมว่ามันมีทัวร์นี้อยู่แต่แบบอยู่ตามขั้วโลกแถบอาร์กติกแหละเพราะมันก็คือเรารู้แหละว่าหนาวอะไรเงี้ยแต่ความเจ๋งของมันคือมันมีความ
อืม ใช่ นอร์เวย์ด้วยเลยอืม
limited คือ
ใช่ใช่
ถ้าไม่ใช่ฤดูที่มันจะจะเป็นน้ำแข็งอ่ะมันก็จะละลายเท่ากับมันมีเวลาของมันเราต้องไปแล้วก็แถวนั้นวิวธรรมชาติคือสวยงามอยู่แล้วเพราะงั้นเลือกทัวร์น้ำแข็ง
มันก็ละลาย ใช่ เหมือนกันก็คืออยากจะไปดูแบบเฮ้ยเขาก่อสร้างเอาน้ำแข็งอะมาก่อสร้างเป็น architecture ได้ยังไง feeling เหมือนแบบตอนเด็กๆที่เรียนว่า
อืมเอ อ
igloo คือแบบเพนกวินอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเราไปแอบดูรูปมาเว้ย
เอออย่างนั้น เออ อ่ะ
คือเตียงเขาอะตอนแรกก็จะเฮี้ยหนาวอย่างนั้นจะอยู่ยังไงใช่ปะแต่ว่าตรงเตียงนอนจริงๆเขาก็ยังทำเป็นแบบเป็นเป็นผ้าเป็นขนเป็นนุ่มๆอะ
อืม อ๋อให้มันอุ่นๆอืม
มันไม่ใช่แบบว่านอนหนาวตายบนน้ำแข็งตัวเปียกอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้
อืมอืม อืม
ทัวร์ภัยพิบัติของจริงหรือทัวร์เขาวงกตสยอง
ทัวร์ภัยพิบัติของจริง
อันไหนนะมันเป็นยังไงนะ
Chernobyl อะเหรอ
อ๋อเอา Chernobyl
อ๋ออันนั้นเราชอบเราดูซีรีส์ใน
เราไม่เลือกอ่ะมึงเลือก
เอชบีโอด้วยเพราะว่าเราเลือกเพราะว่ามันแบบก็เหมือนเดิมมันเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ว่าไอการที่จะเกิดปรมาณูตรงเนี้ยเออรังสีที่มันแผ่ขยายตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันไปเห็นซากเมืองร้างด้วยมันมันก็ไปดิฟกับเมืองร้างแหละแต่ก่อนจะไปก็ต้องเช็คก่อนนะว่าค่ารังสีมันยังมีอยู่ไหม
อืม เออ อืม อืม จริง นั่นแหละคือเหตุผลที่เราไม่เลือกมันเออก็เลยเลือกทัวร์เขาวงกตสยองแทนเพราะว่าคือหนึ่งอะเรากลัวเรื่องแบบอีรังสงรังสีอะคือมึงยิ่งไปดูก็เพิ่มโอกาสที่ตัวเองจะเข้าไปอยู่ในสิ่งที่อันตรายมากขึ้นแล้วเวลาไปเที่ยวมันจะ
เออ อ่าอ่าอ่า อืมอืม อืม
feel แบบหดหู่อะ
อ่าใช่มันมีความทึมทึม
เออมันจะแบบซึมเศร้าหดหู่ทึมๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปดูเขาวงกตประหลาดหลอนๆดีกว่า
อืม หนุ่มดีกา
ไอ้เขาวงกตหลอนๆอันเนี้ยมันก็คือเหมือนกันคือมันจะเป็นลักษณะของ day trip ที่แบบ
อืม
เฮ้ยมันมีกิจกรรมพิเศษอะไรแล้วเข้าไปดูแล้วแบบมันมีอะไรให้ให้เราได้ทำได้เรียนรู้ผ่านเรื่องราวสนุกๆที่มันแบบเป็นกิมมิกอะ
อืม อ่า อ่ะอันนี้เลือกไม่เหมือนกันจ้า
ทัวร์ตุ๊กตาไสยศาสตร์หรือทัวร์ล่าแม่มด
ล่าแม่มดค่ะ
ไม่เลือกเลยได้ไหมสองอันเนี้ยมันดูแบบอาจะให้เลือกเลือกเลือกตุ๊กตาไสยศาสตร์แล้วกัน
เพราะว่าอะไร
มันดูมันน่าจะมี object อะก็รู้สึกว่าแต่ละตัวก็คงมี storytelling มั้งอืม
จริงแต่ที่เราไม่เลือกเพราะว่ามันหลอนเนี่ยแหละเรารู้สึกว่าแบบ
เออ มันมีของ
มันมีของดูดูตุ๊กตาหรือแบบไม่รู้ที่ประสบการณ์นึกออกว่ามันจะรู้สึกมันมี
อ่า
object ให้เราต้องกลัวแต่ว่าจริงๆทัวร์ล่าแม่มดอ่ะมันเป็นยุคหนึ่งของอ่าอเมริกาจริงๆซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้เรื่องนี้มันดูมีประวัติมันมีประวัติศาสตร์จริงๆแล้วก็น่าจะสนุกกับเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อ่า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  อืมอืม อ่าพอน้องเอามาเล่านี่เราก็รู้สึกนะว่าเออบนโลกนี้มันมีทัวร์อะไรใหม่ๆแปลกๆเยอะมากเลยอ่ะอ่ะเราสองคนแล้วกันเคยไปเที่ยวทัวร์แปลกๆบ้างไหม
จริง คืออาจจะยังไม่ถึงกับแปลกมากละกันแต่เรียกว่าแบบเอาในประเทศไทยเท่าที่เราแบบว่ามีประสบการณ์คือเรา
เมอร์นี้นะ อืม
ชอบอันหนึงก็คือทัวร์ชื่อว่า อี เอ็กซ์ พี จริงๆก็จะบอกว่ามันเป็นทัวร์ที่เราได้ไปประสบการณ์เองตรง
อ่า หมายถึงแบรนด์ทัวร์ชื่อ
ซึ่งมัน
อี เอ็กซ์ พีอ่ะ
ใช่มันต่างกับที่อื่นยังไงใช่ปะคือชื่อก็บอกแล้ว
เออ
อี เอ็กซ์ พี ก็คือ experience
อ่า
ซึ่งปกติถ้าตามมาตรฐานเวลาเรามี mindset ไม่ค่อยดีกับทัวร์ที่แบบเฮ้ยต้องเจ็ด
ไปทัวร์ อืม
แปดเก้า ต้องทุกอย่างต้องทำเหมือนกันต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบนี้ลงทัวร์ช้อปปิ้งซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม อ่าอ่า
ซึ่งของ อี เอ็กซ์ พี อะเรารู้สึกว่ามันเป็นทัวร์ที่ target คนรุ่นใหม่ แล้วมันก็จะไปเลือกไปที่ที่ต่างๆที่มึงได้ประสบการณ์ตรงที่อาจจะไม่ได้เน้นช้อปปิ้ง
อ่า
แล้วก็ได้มี flexible time ในการทำอะไรของตัวเอง
อืม
เช่นแบบอย่างสมมติล่าสุดที่เราได้ไปคือไปบาหลี
อืม ตอนนั้นไปอะไรกับ ไปบาหลีอืม
ซึ่งไปบาหลีอ่ะพอเราก็จะรู้แผนคร่าวๆว่าเราไปเมืองนี้กี่วันเมืองนี้กี่วันเมืองนี้กี่วัน
อืมอืม
ในแต่ละเมืองอ่ะมันก็จะมีว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวช่วงเนี้ยเราจะไป rice field เอ่อนาข้าว
นาข้าวขั้นบันได
เออแล้วก็จะไปเล่นเซิร์ฟแล้วก็จะมีแบบว่าไปทำอาหาร local แบบคนบาเอ่อคนบาหลีอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีสิทธิ์จะเลือกว่าเราจะไปหรือไม่ไปแล้วถ้าเราไม่ไปอ่ะเราก็ไปหากิจกรรมอื่นทำก็ได้
อ่า เออ cooking class เออ เออ อืม
เออมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ค่อยบังคับที่ทุกคนต้องแบบเหมือนกันหมดแล้วมันก็ไม่ต้องเจ็ดแปดเก้าเพราะว่ากิจกรรมอ่ะมันจะไม่ได้เริ่มเช้าขนาดนั้นจะเริ่มสักแบบสิบเอ็ดโมงสิบโมงเพราะว่าจืริงๆแล้วไลฟ์สไตล์มันจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบเด็กฝรั่งเด็กวัยรุ่นที่แบบพอตกดึกเอาละเริ่มเที่ยวบาร์เที่ยวกลางคืนมันก็จะแบบกว่าทุกคนจะกลับบ้านคืออย่างต่ำคือเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราได้
อืม อืม อ ม อ่ะ อ่า เออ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 
experience กับการได้ไปใช้ชีวิตกับพื้นที่ตรงนั้นจริงๆ
อืม อืม ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการ disrupt system ทัวร์เหมือนกันเนาะอันเนี้ย
จริงจริง อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบก็คือทัวร์แบบเนี้ยมันจะเป็นทัวร์ที่เราอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆเพื่อนฝรั่งการที่เราแบบไปเที่ยวคนเดียวอ่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ายังไงทัวร์เนี้ยกว่ามันจะเปิดก็ต้องมีคนนั้นคนนี้มาจอยใช่ปะ
อืม อืม อ่ามันเหมือน open
แล้วมันก็คือด้วยความ culture แบบเนี้ยมันเป็น culture แบบฝรั่งเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เจอเพื่อนแบบที่หัวนอกไม่ก็เพื่อนต่างชาติไปเลยเออก็เป็นอีกเรื่องที่เออประทับใจ
อืม อ่า ก็ เหมือนได้เจอคนที่ผจญภัยเหมือนกันกับเราจะอยากชอบความ
เออจริงจริง
flexible แบบนี้
ดิฉันได้ไปเล่นเซิร์ฟไงก็เลยแบบโอ้ใช่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ะ
อ่ะ
ของเราเราเคยไปทัวร์อันหนึ่งก็คือชื่อทัวร์คิด
ตามมึง อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ทัวร์คิดเนี่ยมันคือ จะเรียกอะไรอะเปลี่ยนรูปแบบทัวร์เรียกว่าไม่ไม่ได้เปลี่ยนขนาด exp ละกันแต่ทัวร์คิดมันจะเป็นทัวร์ที่แบบพาไปประเทศแปลกๆ exotic ทั้งหลายแบบที่เราไปมาคือไปตุรกีไปมองโกเลียอะไรพวกเนี้ยคือมันจะเป็นประเทศที่เรารู้อยู่แล้วคำตอบว่าเราจะเราจะไม่ค่อยไปเองเท่าไหร่เพราะว่าอันตรายด้วยแล้วก็การเดินทางที่แบบค่อนข้างไกลทุกอย่างคือ
อืม อืม อ่า เออ เออ อ่ะฮะ อืม คือถ้าต้อง prepare เองมันก็คงจะลำบากเนาะ
ใช่ คืออันเนี้ยข้อดีของทัวร์เนี้ยมันก็เลยเหมือนว่าโอเคเราจะได้ไปที่ที่เราอยากไปถ่ายรูป
อืม
happy นะแต่ว่าการระหว่างการเดินทางที่มันต้องข้ามเมืองไกลๆเนี่ยเราสบายมีเวลาแบบพักผ่อนเต็มที่ได้นอนโรงแรมที่โอเค
อืม อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยข้อดีข้อแรกข้อสองคือมันจะได้ connection คือในทัวร์มันมีบรรยากาศของการที่แบบคนนั้นเป็น
อืม
mutual friend ของคนนี้คนนี้รู้จักกันคือ
อ่าเฟรนเฟรนมาก
ใช่มันมันจะไม่ได้เป็นเหมือนทัวร์ที่ปกติเราไปแล้วเราเราไปเจอแบบคน generation อีกอันนึงแล้วอาจจะคุยกันแบบเอออาจจะคุยกันแค่แบบตอนตอนตอนกินข้าวแต่อันนี้คือถึงขั้นแบบตอนเย็นมีไปนั่งปาร์ตี้กันต่ออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออนี่ก็เป็นโลกใหม่กับอันที่สามคือเราได้รูปสวยๆคือมันเป็นทัวร์ที่แบบมีช่างภาพไปด้วยแล้วก็ได้ถ่ายรูปแบบแล้วก็แบบรูปฉากขึ้นบอลลูนฉันได้
ผู้ใหญ่เออ เออ <laughs>
profile pic อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นอัปเกรดจากทัวร์ปกติที่อยู่ในตลาดละกัน
อืม จอยจอย
อืมวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเราก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe วิดีโอนี้ของเราด้วยเนาะแล้วก็เรายังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมาย
ใช่ก็คือ
ตั้งแต่
Facebook ไอจี TikTok Twitter มากมายก็คือฝากเข้าไปกดไลค์กดอ่าเป็นกำลังใจให้เราด้วย
อืม แชร์ ใช่แล้วก็คอนเทนต์ไม่เหมือนกันด้วยวันนี้ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะบาย
สมมติว่ามึงต้องหนีตายจากทั้งสองอันคือตายอยู่ดีเพราะว่าอันข้างบนก็คือไม่มีอากาศ
อ่ะ ข้างบนคือศูนย์สุญญากาศเลย
ล่องลอยสุญญากาศข้างล่างก็คือจมน้ำตายเหมือนกัน
ข้างล่างก็ อะไรนะ impose impose <laughs>